วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะฮะสามแมตช์ของทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีก
ท่านผู้ชมอย่ามาเชื่อผมเยอะผมไม่ได้ดูบอลนะผมวิเคราะห์จากโงเ่เฮงของชื่อทีมไม่เฉย
<laughs> ใช่พี่ให้ยอดคนดูดูสดสักหมื่นหนึ่งกำลังดี
เฮ้ยมันไม่น้อยไปเหรอวะมันไม่น้อยไปเหรอวะเพื่อน
ขอบสนาม <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวเรื่องของเนย์มาร์นะครับแล้วก็ไกเซอาใช่ไหม
ไกเซโดไกเซโดพี่
ไปดูมาจากไหนเพื่อนไกซีอาร์เนี่ย
เอาเดี๋ยวในวันนี้เรามีประเด็นอะไรบ้างอ่ะเซียนไหนบอกเบื้องต้นหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะฮะสามแมตช์ของทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีสรุปเรื่องของดีลกับไกเซโดกับลาเวียด้วยช่วงท้ายๆว่าคุยกันว่าแพ็กเกจอะไรจะไปยังไงแล้วก็สถานการณ์ของลาเวียตอนนี้คือใกล้ไปทีมไหนมากกว่ากันแล้วก็ท้ายสุดก็อาจจะคุยเรื่องเนย์มาร์กันด้วยเล็กๆน้อยๆ
อืมอืมอืม อืม โอเคกันมีเรื่องอะไรไหม
มีเรื่องอะไรเพื่อนมีแต่เรื่องลิเวอร์พูลนี่ไง
อย่าลูกะลูอีกนะ <laughs> โอเคมาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรื่องแรกเอาเรื่องอะไรก่อนดี
ก็เดี๋ยวคุยเรื่องหลังเกมก่อนแล้วกันนะพี่ขอรูปก็ซิตี้นะก็เปิดฤดูกาลเป็นแมตช์แรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นซิตี้เจอกับน้องใหม่เบอร์ลี่ก็ตามภาพ สามศูนย์ แบบดูไม่ยากไม่เย็นสำหรับซิตี้เลยซึ่งในเกมนี้ก็จะมีประเด็นที่ต้องพูดคุยพอสมควรเลยถึงแม้ซิตี้จะชนะไปแบบอีกฝั่งไม่ต้องสู้เลยคืออย่างแรกเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยก็คมเหมือนเคยโอกาสน้อยมากเกมนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่เลยแต่ว่าถึงเวลาที่เขาต้องทำประตูเนี่ยด้วยเท้าซ้ายของเขาสองลูกเนี่ยก็ทำได้ทันที
อันนี้ขอถามก็คือกลายเป็นว่าเดอะบอยลงในสนามเป็นตัวจริงพร้อมกับฮาแลนด์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ่ะกันขอถามหน่อยความแตกต่างระหว่างเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยกับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
มันได้ประตูไวไงเพื่อนพอมาซิตี้เล่นในพรีเมียร์ลีกอะแม่งแล้วดันได้ประตูไวแค่สามนาทีเอง
แสดงว่าจริงๆแล้วแมนซิตี้ก็มีพลาดแต่ว่าเบอร์ลี่ทำไม่ได้เองถูกไหม
เออ
ใช่ลงโทษไม่ได้เรียกว่ามีโอกาสแล้ว
อืมอืมเนี่ยคุณไก่ลงแรงบอกว่าแมนซิตี้ยังไม่ได้กดเต็มเหนียวอันนี้คือหมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าเกมที่เจอเบอร์ลี่หรือว่าเกมที่เจอกับอาร์เซนอลฮะ
ทั้งคู่เลยครับพี่
นี่นี่คำถามนี้สำคัญพี่กันได้ไมค์ยังครับ
<laughs>
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยโดนจี้ทุกไลฟ์
เสียงเสียง <chuckles>
แล้วก็คุณหวังเฉานะครับที่ถามว่าแล้วถ้าเปิดฤดูกาลจะทำควบคู่กันเลยไหมทำควบคู่กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมงานผมเยอะขึ้นเนาะเออแล้วก็อ่าสำหรับคู่นี้น่าจะจบประมาณนี้เนาะ
ก็เดี๋ยวมีอีกนิดนึงก็คือ
อ่า
สี่ตัวบนนะฮะของซิตี้ก็คือในผังเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นสามตัวใช่ไหมพี่แต่ว่า
อืม อือฮึ
เวลาเล่นจริงเนี่ยเดอบรอยน์ก็จะขยับขึ้นไปซึ่งหลังจากเดอบรอยน์ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ยเราได้เห็นการสลับตำแหน่งของสี่ตัวบนนี้บ่อยขึ้นเยอะพอสมควรใช่แล้วก็ที่เราได้เห็นอีกอย่างก็คือบอลยาวของเอเดซอนที่ใช้ส่งเพื่อสร้างโอกาสเลยถ้าใครมาดันหลังสูงใส่ซิตี้ก็ต้องเสี่ยงโดนลูกอะไรแบบนี้พอสมควร
อ่ากันมีอะไรเสริมไหมเพื่อน
ถ้ากองหลังอีกฝั่งพลาดอ่ะฮาแลนด์ชิงได้ปุ๊บแทงทีเอาหลุดเลยอ่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปไวๆนะครับก็คือคู่ต่อมาเป็นคู่ของอะไรอ่าอาร์เซนอลกับ
เอาเท่าไหร่
Nottingham Forest นะครับก่อนที่จะเริ่มขอถามหน่อยว่า Nottingham Forest ในปีนี้เนี่ยถ้าเทียบเนี่ยอยู่ในแรงค์ประมาณเท่าไหร่ติดท็อปสิบไหม
ไม่ติดพี่
อืมฤดูกาลที่แล้วก็หนีตกชั้นนะเพื่อน
นั้นเลยเหรอ คืออันนี้ไม่ได้ดูถูกหรืออะไรนะคือคุณฟังชื่อนี้ปุ๊บมึงดูไม่ใช่ตัวหลักแน่นอนอ่ะมึงดูเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นชาวเผ่าอยู่แบบนอกๆอ่ะแล้วก็มาสู้อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอย่ามาเชื่อผมเยอะผมไม่ได้ดูบอลนะผมผมวิเคราะห์จากโงเ่เฮงของชื่อทีมไม่เฉยคุณหมูอูดบอกว่าชื่อเหมือน
<laughs> ใช่พี่แต่
เอ็น พี ซี ในเกม
<laughs>
<laughs> อ่ะมาครับ
ก็มาที่เกมนะฮะที่น่าสนใจเลยก็คือ line up ของอาร์เซนอลวันนี้ซึ่งแผนนี้เนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้ใช้ในฤดูกาลที่แล้วนะ
อืม อันนี้ถามเซียนต่อเลยแล้วกันว่ามีสิ่งที่เห็นแล้วเอะใจไหมหมายถึงว่าสิ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆไปหรือเปล่าสำหรับอาร์เซนอลไหม
ก็การใช้มิดฟิลด์ตัวรับ สอง ตัวนี่แหละพี่
อันนี้ถามแบบคนไม่รู้ก็คืออาร์เซนอลเล่นแผน สี่ สาม สาม ก็คือกลายเป็นว่าแผนเนี้ยมันจะเน้นไปที่เกมรับถูกไหมเอาไว้สวนกลับ
ก็ส่วนหนึ่งพี่
อ่ะกันยังไงมีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบในเกมนี้ไหม
กูแฟนอาร์เซนอลอีกแล้วว่ะเพื่อน
ชื่อมึงยังเป็นบักกันลิเวอร์พูลอยู่เลย
<laughs> เอาทุกทีมโทษที <laughs> กูเห็นต่างกับเซียนอ่ะกูว่าจริงๆอ่ะเกมเนี้ยฟอเรสต์มันไม่สู้เว้ยมันเลยแบบไม่มันดูไม่มันอ่ะมันไม่มีช่องให้อาร์เซนอลแทงแบบตัดหลังลายอะไรอย่างนี้เลยคือมันจะเล่นหลังเจ็ดหลังแปดอยู่แล้วไอ้ฟอเรสต์เนี่ย
เออ แต่เขาบอกว่าอาร์เซนอลก็กดเต็มเหนียวเลยกองหลังจ่ายร่วมกันร้อยกว่าครั้งมีคนถามมาว่าทิมเบอร์น่าเป็นห่วงไหมครับที่เจ็บไปอันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างไหม
เดี๋ยวต้องรอผลสแกนก่อน
อ่ะอันนี้ผมขออนุญาตจบอาร์เซนอลกับ Nottingham Forest ไปแล้วกันนะครับแล้วก็มาคู่ใหญ่นะครับเป็นคู่ที่ทุกคนจับตามองก็คือคู่ของเชลซีและลิเวอร์พูลที่มาเสนอกันหนึ่งต่อหนึ่งไอ้กันนี่ถึงก็บอกผมว่ามันต้องดูคู่นี้
ครึ่งแรกก็เป็นเกมที่สนุกมาก แล้วก็ฝั่งเชลซีเนี่ยนักเตะทุกคนที่เอ่อแฟนเชลซีอยากเห็นก็คือมิไคโลมูดริกกลับไม่ได้ลงสนาม เพราะหลังเห็น line up ลิเวอร์พูลแล้วโปเชตติโน่เนี่ยเลือกเอาเอ่ออักเซลดิซาซี่กองหลังตัวใหม่อะพี่ที่เป็นตัวติดดาวตรงนั้นนะเอ่อเอาลงมาเล่นแทน
อือฮึ
แล้วก็ปรับใช้เซนเตอร์สามคนเนาะปีกก็คือจะเหลือแค่ราฮิมสเตอร์ลิงที่คอยช่วยนิโคลาแจ็กสันด้านหน้า ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็แอบเซอร์ไพรส์ตรงที่คล็อปกับเลือกเอาโคดี้กัปโปลงมาอยู่ในผัง formation ด้วยเกมนี้เขาเอาแม็กอลิสเตอร์มาเล่นตัว holding คู่กับเทรนต์ที่ invert เข้ามา แต่ที่ปัญหาของเขาก็คือเขาไม่สามารถเล่นเกมรับได้ทำให้กลางลิเวอร์เกมนี้ค่อนข้างแบบมีปัญหาเลย
อ่ะกันมีอันไหนอยากจะเสริมหรือว่าแทงสวนไหมในฐานะที่มึงเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน
กูนึกว่าจริงๆนะว่าลิเวอร์พูลนี่จะขย่มทั้งเกมเลยนะชุดนักเตะเชลซีชุดนี้นักเตะใหม่ตั้งกี่ตัวเพื่อนแล้วกับโค้ชก็เพิ่งมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาก็แบบได้ได้แค่ครึ่งชั่วโมงแรกแค่นั้นแหละที่แบบดูดี
อืมอืมอืม เขาบอกว่าเกมนี้เอนโซบางคนก็บอกว่าเอโซบางคนก็บอกเอนโซ
นี่ไปเติมน้ำมันแล้วไงเพื่อน
ก็เอนโซก็เป็นมิดฟิลด์ที่เขาเรียกว่าสารพัดประโยชน์มาก แต่จุดเด่นของเขาก็คือการผ่านบอล
อ่ะมีคนบอกว่าให้พี่กันวิเคราะห์บอลหน่อยฮะ
หมายถึงเอนโซถ้ากูจะเพิ่มนะก็คือแบบเขาเอาตัวรอดจากแบบหนึ่งลุมสองอะไรเขาเอาตัวรอดได้ดีไง
อืม มีคนบอกว่าคุณธีรุตบอกว่าเชลซีคือ set zero เลยเหรอในฤดูกาลนี้ใหม่หมดเลย
ใช่พี่ก็คือโละตัวเก่าออกแล้วก็ตัวใหม่มา
โอ้โหชื่ออ่านยากโจเกเรียนเหรอบอกว่าการ press ของลิเวอร์พูลยังห่างกับช่วง top form นะแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลโรบินสันก็ฟอร์มตกไปเยอะเลยครับอ่าว่ายังไงครับคุณบิ๊กกันลิเวอร์พูลฮะ
คัน press เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วมันมัน
แต่ดู
press แบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่าหลายๆทีมเขาก็เริ่มปรับมาแล้วแบบทุกทีมมันแก้ press กันเก่งขึ้น
อ่าประเด็นนี้เชลซีกับลิเวอร์พูลไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับมีคำถามจากทางบ้านอีกไหมฮะ
แฟนลิเวอร์พูลน่าจะมีคนอยากบ่นเยอะมึงดูดิ
อ่ะมาถึงข่าวต่อมาได้เลยครับเซียนก็สืบเนื่องจากตัวที่เราพูดเมื่อกี้เนาะก็คือลิเวอร์พูลกับเชลซีเหมือนจะมีการปาดหน้ากันมาอย่างยาวนานเดี๋ยวนะคุณเคทีสงสารลิเวอร์พูลโดนปาดเออลิเวอร์จะไปปาดเขาไม่ใช่เหรอไม่ใช่เชลซีไปปาดเขานะ
จังหวะไหนมึงแม่นมึงเถียงเลยเออ
มึงอย่าพูดเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเถียงกูว่ามึงยังพูดลูกากูเป็นลูกาลูอยู่มึงอย่าพูดเยอะ
<laughs>
เนี่ย นูนเยสจับบอลแบบพี่ตู้เลยครับเมื่อวาน
อ๋อนูนเยส
โอ้ย ไอ้นูนเยส อ่ะมาต่อกันที่ไกเซโดต่อเลยครับ
ก็เดี๋ยวจะไล่เรียงแบบคร่าวๆนะฮะตั้งแต่แรกเพราะเรื่องนี้เราคุยกันไปหลายรอบแล้วก็คือเชลซีเนี่ยคุยกับไกเซโดมาประมาณสามเดือนแล้วเนาะคือไบรตันเนี่ยตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาร้อยล้านปอนด์ให้ได้ซึ่งท้ายสุดเนี่ยเชลซีก็เหมือนจะได้แล้วเพราะว่าไกเซโดเนี่ยเก็บของออกจากไบรตันเลยไม่ยอมไปซ้อมไม่รายงานตัวไม่อะไรสักอย่างเลยลิเวอร์เขาก็คุยลาเวียกันเป็นไทม์ไลน์คู่ขนานเนาะพี่แล้วอยู่ดีเชลซีเหมือนกับไปข้ามเส้นขนานเนี่ยไปจีบลาเวียทำท่าจะปาดแย่งแล้วก็จ่ายราคากักๆด้วยแล้วก็เลยมาปาดกับเชลซีเจ้าไกเซโดซึ่งเชลซีก็อ้าวยุ่งละเอ่อดีลเนี้ยเหมือนจะดูเหมือนกับไปทางลิเวอร์พูล
อืม อืม อือฮึ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละแต่ breaking point ของมันก็คือไอ้ไกเซโดเนี่ยดันบอกว่าผมอยากไปเชลซีครับที่
อืม เขาอาจจะไม่ใช่แฟนเชลซี แต่เขาอาจจะไม่ชอบลิเวอร์พูลหรือเปล่า
เราไม่รู้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเบื้องหลังเนาะซึ่งเอาจริงเนี่ยลิเวอร์เนี่ยก็มีข่าวมาจากนิซ่าคีเซล่าของเอ่อ
อืม
Evening Standard เนาะว่าก่อนลิเวอร์จะมาปาดเนี่ยเขาก็เลยมีการสอบถามไปทางเอเย่นของนักเตะละซึ่งเอเย่นก็บอกว่าเอ้ยไปลิเวอร์พูลได้พอลิเวอร์ตกลงค่าตัวได้เนี่ยนักเตะดันไม่ไปเนาะทำให้เชลซีเนี่ยได้ดึงเวลาเพิ่มในดีลนี้ไปแล้วก็เสนอเงินให้ไบรตันก้อนสุดท้ายที่หนึ่งร้อยบวกกับสิบห้าล้านปอนด์เดี๋ยวขอรูปต่อไปหน่อยพี่แล้วก็หลังจากนั้นก็มีนักข่าวหลายคนนะฮะตามโรมาโน่มากันเป็นแถบเลยเขาบอกว่าที่เชลซีได้ดีลเนี่ยเพราะว่า
อืม อืม อ่ะ
add-on ของเชลซีเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าของลิเวอร์พูลแสดงว่าหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เนี่ยเงินต้นน่าจะต่ำกว่าร้อยล้าน add-on อาจจะสำเร็จได้ยาก
อ่า ถามหน่อย add-on เนี่ย นักเตะจะได้ใช่ไหม
เป็นทีมได้ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอยไว้ก่อนนะ เอากัน มีคนบอกว่าไกเซโดจริงๆแล้วเนี่ย เอามาแพงมากเลย จริงๆราคาประเมินควรแค่ หกสิบถึงแปดสิบ ล้าน ถูกไหม อันนี้เห็นด้วยไหมกัน
ก็จริงๆราคาก็ประมาณนั้นแหละแปดสิบล้านแต่แบบมันแข่งขันกันอ่ะแล้วแบบตำแหน่งนี้มันเป็นที่ต้องการของตลาดอ่ะมึงก็ต้องชมไอ้คนขายเดี๋ยวมึงขายเก่งมึงขายยังไงให้มันได้ร้อยยี่สิบล้าน
ใช่
เออต้องเพราะฉะนั้นกันกำลังจะให้เครดิตว่าเอเจนต์น่ะมันเก่งถูกไหมอ่ะทีนี้ขออนุญาตจบประเด็นด้วยว่าไกเซโดสามารถช่วยกองหลังขึ้นบอลได้กับพื้นได้
อ่ะ แค่
ตัดบอลได้ทำเกมลุกได้ ไม่ลนเวลาโดน press กลางสเปคนี้หายากครับ แสดงว่าไกเซโดกับลาเวียจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์เหมือนกันถูกไหมครับ
ถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้พี่เพราะว่าค่าตัวมันก็บอกได้เนาะ
มันก็บอกกัน แล้วทีนี้ลิเวอร์พูลต้องทำไงอ่ะ จะกลับไปหาลาเวียอย่างนี้เหรอ มันได้เหรอ มันก็เหมือนกับว่าอยากได้คนนู้น พอไม่ได้คนนู้นแล้วค่อยกลับมาคนนี้ ไอ้ลาเวียมันจะยอมมาลิเวอร์พูลเหรอวะ
กูฟันธงตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วไงมันจะไม่ได้ทั้งสองตัวนี้
โอ้
เดี๋ยวขอรูปต่อไปเลยพี่
ตัวแบบลีกของ
อ่า ต่อมาเลยครับ
ก็ตอนแรกเนี่ยเชลซีเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะเอาตัวไกเซโดเนี่ยไปเปิดตัวในสนามเลยแต่เหมือนจะตกลงกับไบรตันว่าห้ามเอาไปเปิดตัวในสนามอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม ก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วดีลอ่ะมันเสร็จสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขาบอกให้โฮไว้ก่อน
ใช่แล้วก็
อืมอืม
เดี๋ยวขออันต่อไปด้วยครับพี่
โอ้ อันนี้มีการเปรียบเทียบเอนโซกับไกเซโดเลยเหรอ
เอ
อ่า อันนี้น่าสนใจ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ทั้งคู่จะได้มายืนคู่กันเนาะในฤดูกาลที่จะถึงนี้แน่นอนซึ่งจากชาร์ตเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเด่นคนละด้านนี่ผมไม่เห็นนะตัวเล็กมากเลย
นี่น่าสนใจฮะ อืม อืม
แชนครีเอทนี่ไหม
อ่า
ก็พวกเกี่ยวกับการพวกผ่านบอลเนี่ยฮะเอนโซจะเด่นมากแล้วก็พวกเกมรุกอย่าง
อือฮึ
Chance Created ก็คือการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูงซึ่งไกเซโดเนี่ยจริงๆเนี่ยด้วยตำแหน่งของเขาไม่ควรจะสูงไล่เลี่ยเท่านี้นะพี่อันนี้ดูห่างกันนิดเดียวเองเอ่ออันต่อไปก็คือการเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยซึ่งเอนโซเนี่ยตามเดิมเนี่ยเป็นตัวที่ยืนสูงอยู่แล้วยืนสูงกว่าไกเซโดอยู่แล้วแล้วก็ด้านบนก็คือมุมขวาเนี่ยเอนโซเนี่ยแทบจะเต็มทุกหลอดเลยอันต่อไปเป็น
อืมอืมอืม
Final Third Entries นะฮะก็คือการเข้า Final Third Final Third ก็คือพื้น นที่ สาม ส่วนสุดท้ายของสนาม เอนโซก็ชัดเจนว่าขึ้นไปสูง ไกเซโดก็อยู่กลางๆนะฮะ ไม่ได้ปักหลักแล้วก็ต่อไปก็เป็น
อืม
เอ่อ การจ่ายบอลไปแดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เอนโซเนี่ยอยู่น่าจะเปอร์เซ็นต์ไทที่ เก้าสิบเก้า นะฮะ เป็นฝั่งเกมรับเนี่ย อย่าง interception เนี่ย ไกเซโด สอง ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าสูงมาก tackle เข้า
อืม
tackle สามจุดสาม ครั้ง เอนโซก็เข้า tackle เยอะ แต่ว่าที่ต่างกันเนี่ยก็คือ เอ่อ ไกเซโดเนี่ยสถิติการเข้าปะทะค่อนข้างแม่น แม่นกว่าเอนโซเยอะ ก็อันต่อไปเป็นดวลกลางอากาศ จริงๆไกเซโดเนี่ยไม่ได้สูงเลย ถ้าผมจำไม่ผิดจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แล้วก็ duel won ก็ไกเซโดก็เยอะมาก
มีอะไรอีกไหมฮะ
มาดูนะยืนคู่กันนะมึงเอ้ย
พอแค่เห็นกราฟก็รู้เลยว่าสองคนเนี่ยมันเสริมกันได้ดี มันดูแทบจะเป็นแบบครบทุกด้านเลยอ่ะ โอ้ นี่ อันอื่นไม่ต้องสนใจครับ สนใจนี่คุณ สี่ศูนย์สี่ ไทเกอร์เนี่ย
<laughs>
เป็นสมาชิกของเรา เจ็ด เดือนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะฮะ อ่ะ การคิดว่าไงจากตัวเลขที่เราโชว์มาจังหวะนี้ การเล่นคู่กันของสองคนนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงกับเชลซีได้หรือไม่
กูอะกูคิดว่าถ้าสองตัวนี้ไปอยู่ลิเวอร์พูลทั้งคู่อะลิเวอร์พูลแชมป์
<laughs> การงั้นกูถามหน่อย แล้วมึงคิดว่าลิเวอร์พูลจะได้ใครตอนเนี้ย ถ้าจะเอามาเสริมอ่ะ
โอ้โหตลาดจะปิดเลยอีกสองสัปดาห์กูขอนะนะ
แล้วลาเวียคือทำไมถึงคิดว่าลาเวียไม่มาลิเวอร์พูลแล้ววะ
ก็ล่าสุดมันอยู่ลอนดอนแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยโทรถามลาเวียลาเวียลาเวียบอกอยู่ลอนดอนแล้ว
อันนี้ไม่รู้นะ
มึง
เพื่อนซีเก่ากูเองอะลาเวียเนี่ย
ชอบมึงตรงนี้เหรอเพื่อน มึงไปเอาโพสต์ไหนมาเซียนบอกเซียนยังไม่เห็นเลย
ไม่ ข่าวเซียมันจะช้ากว่าอยู่แล้วของกูมันอัปเดตก็วันหนึ่งไงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอัปเดตลาเวียให้นิดหน่อยนะฮะ เมื่อวานเนี่ยที่ เอ่อ เชลซีกำลังปิดดีลไกเซโดเนี่ย ลิเวอร์ก็เริ่มรู้สึกว่าต้องยอมแพ้เรื่องไกเซโดแล้ว เพราะนักเตะไม่ยอมมา พวกเขาก็น่าจะต้องหันหัวกลับไปลาเวีย เพราะว่าเวลาในตลาดเหลือค่อนข้างน้อย แต่เชลซีก็ดันไปยื่นข้อเสนอให้ลาเวียตอนนี้ แต่ล่าสุดก็คือลิเวอร์เนี่ย match ข้อเสนอนี้ละ แล้วก็แซงด้วย เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้เรียกว่า match เรียกว่า beat ข้อเสนอนี้ไปละ ก็คือล่าสุดอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์
คุณหมอจะบอกว่าพี่กันแม่ง tier ศูนย์ว่ะน่าเชื่อถือกว่าโรมาโน่
ก็เนี่ยเป็นคนแรกว่าที่รายงานว่า เอ่อ ลิเวอร์ยื่นข้อเสนอให้ เอ่อ เซาแธมป์ตันที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ตอนนี้คือเชลซีเนี่ยถ้าไป match ข้อเสนอลิเวอร์ที่ หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็น่าจะได้นักเตะไปเลย แต่ตอนนี้ยังนะฮะ
อืม
แล้วก็ไปลิเวอร์เนี่ยนักเตะรู้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ยังไงก็ตัวจริงอะพี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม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 อ้าวการมึงยังไงมึงมีความคิดเห็นที่แตกแยกยังไง
<laughs> อันนี้ข่าวก็รายงานข่าวไปแต่กูคุยกับลาเวียแล้วลาเวียบอกไปเชลซีกูกูคุยแล้ว
<laughs>
ไม่ไม่ถ้าพูดแบบที่เซียนพูดเมื่อกี้ก็คือมันไม่มีเหตุผลเลยนะที่ลาเวียจะต้องอยากไปเชลซี
ดอน
เชลซีอ่ะมีมิดฟิลด์ที่แบบรอสลับตัวอยู่แล้ว การเอาลาเวียมามันจะกลายเป็นคอขวดเกินไปหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวนะเซียนอย่าเพิ่งนะ
อีก
การกูดูหน้ามันก็รู้มึงอยากเถียงอ่ะมึงมีอะไรสักอย่างอ่ะมึงบอกกูมา
ไม่กู <laughs> ไม่ กูนั่งดูเกมกับเนี่ยลาเวียเมื่อวานลาเวียบอกไม่ไปลิเวอร์พูลแล้วเล่นอย่างนี้
มึง
ไปเชลซีดีกว่า
มึงเอาดีๆไอ้สัตว์
ผมคิดว่าจะจ่ายเงิน หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อเอาตัวที่ไม่รู้วันนี้จะลงตัวจริงไหม วันนี้จะไม่เอาลงตัวจริงหรือเปล่ามาเหรอพี่แล้วเชลซีเนี่ยก็คือยังแก้ไม่ครบนะ
อืมอืม
ปีกขวาตัวจริงเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง ส่วนตัวรุกหลังกองหน้าเนี่ยความจริงเนี่ยยังไม่มีตัวมาแทนเอ็นคุนคูเลยที่เจ็บไปเนี่ย
แต่แผนที่คือที่กองกลางก็คือลาเวียไคเซโดเอนโซหน้าซ้ายคือมูดิกตรงกลางคือแจ็คสันไงขวาก็น่าจะเป็นไอ้ชุกโอเมก้าหรือเปลี่ยนคู่กับไอ้
อืม ชูกูมิก้าเป็นกลางรุกพี่ ไม่แล้วถ้าเอ็นคุนคูกลับมาพี่
กองหน้า ดูเอง อันนั้นอีกตั้งกี่เดือนอีกครึ่งปีอ่ะ
ผมรู้สึกว่าเกินจำเป็นมาก
แต่ผมชอบบรรยากาศนี้นะมันดูเหมือนกันกับเซียนพร้อมจะใส่กันตลอดเวลาผมชอบอยู่ผมชอบอยู่
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> แต่มีคนบอกว่าเอ็นคุณครูเนี่ยสามารถไปเล่นหน้ากระปีกได้นะครับ
นะเล่นหน้ากับปีกเห็นไหม
ก็กลายเป็นว่าผมเข้าใจ point ของทั้งสองคน คือเซียนกำลังจะบอกว่าคือการเอาลาเวียมาเนี่ย มันไม่ได้แก้ปัญหาของเชลซีขนาดนั้น แล้วมันดูเป็นการแบบใช้เงินเปลืองมากถูกไหม แต่ว่าในขณะเดียวกันกันก็บอกว่าถ้าเอามามันก็เอามาได้เพราะว่าทีมก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนแผนการเล่นได้ เรากำลังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าแบบเออคิดเห็นว่าอย่างไร เพราะว่าในหนึ่งสิ่งเนี่ยมันก็เห็นได้หลายมุมมองนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูถ้าสมมุติว่าเชลซีได้ลาเวียเซ็นไปแบบที่ไอ้กันบอกนะ ผมนะจะเลี้ยงบุฟเฟ่กันหนึ่งชุด แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่นะ ผมจะเดินทางไปกรุงเทพแล้วเตะปากมันหนึ่งที อ่ะกันมีอะไรเสริมไหมเพื่อน
คือแยะ
อย่าลืมบุฟเฟ่ต์แล้วกันที่จะเลี้ยงอ่ะ
<laughs>
<laughs>
อ่า อันนี้ประเด็นนี้น่าจะเคลียร์นะนะครับ สมัยนี้เงินเฟ้อไง โอ้ แต่มันก็เฟ้อหลายเปอร์เซ็นต์เกิน เงินเฟ้อเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆขยับนะครับ แต่นี่มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ย คุณโซโกแปดบอกว่าถ้าได้ไกเซโดแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อลาเวียเลย เอามาไม่มีเวลาลงสนามก็ไม่พัฒนา ถ้ากันลาเกอร์เล่นได้อย่างครึ่งหลังก็ไม่จำเป็น ฤดูกาลนี้เกมก็มีให้เล่นน้อยด้วย แต่บอร์ดอาจคิดต่างก็เป็นไปได้ อ่ะ ประเด็นนี้ผมขออนุญาตจบไปแล้วกันนะครับ เป็นประเด็นต่อมาเลยแล้วกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะพี่ที่แบบว่าสะเทือนใจผมด้วยแล้วก็สะเทือนใจแฟนลิเวอร์ด้วยเพราะว่า
อืม
คือพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยก็เหมือนกับไปไฮไลท์ข่าวเมื่อกี้ว่าเนี่ยลิเวอร์เริ่มมองหาตัวแทนละว่าอาจจะไม่ได้ลาเวียก็คือมีชื่อออกมาเป็นออเรเลียงชูอามินีแล้วก็เฟเดริโกบาเบเดสองมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดแต่ว่าโอกาสที่จะย้ายมาเนี่ยค่อนข้างน้อยพี่
อืม อ่ะ การคิดเห็นว่ายังไงสองตัวนี้
จริงมันไม่น่าเป็นไปได้เพื่อนสองตัวเนี้ย
มีคนถามมาว่าพี่เซียนเขามีช่องส่วนตัวไหมฮะ มึงอย่านะ มึงอย่ายุนะ มึงอย่ายุนะ <laughs> เซียนคิดว่าไม่ขาย กันคิดว่าขายไหม
ไอ้ยิ่งบาเบเด้ไม่มีทางขายเลยบาเบเด้คือตัวตัวท็อปตัวอนาคตเลยของมาดริด
ไม่ขายหรอก อืม
แต่ชูเมนี่มันก็เหมือนเขาพยายามลองแล้วแต่มันก็เหมือนไม่ไม่ work สักทีอะเพื่อน
แล้วชูอาเมนี่เนี่ยปีที่แล้วเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยพี่ว่าเยอร์เกนคล็อปชอบมากแต่สุดท้ายไปเลือกไปมาดริดเพราะมาดริดมันจ่ายเวอร์มากปีที่แล้ว
เออ อ่า มีคนบอกว่ากลางมาดริดนักเตะไม่ย้ายหรอก อยู่ทีมนั้นแชมป์เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า คุณ สี่ศูนย์สี่ ไทเกอร์ เห็นพูดถึงคนเนี้ยมาแล้วเนี่ย รู้จักการณัฐพัฒน์ไหมครับ พอดีเห็นชื่อในคนตัดต่อคลิปเก่า ใครวะ อ๋อ ถ้าผมไม่ผิดนะ เป็นน้องที่ช่วยตัดต่อคนแรกเลย ตอนนี้ปรบมือนะครับ มีคนดูเราสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็แช่มาอยู่พอสมควรเลย ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมมา แล้วก็ย้ำนะฮะ อย่ามายุนะฮะ อย่าให้เซียนออกจากช่องผมนี่ช่องผมผมก็ซวยเหมือนกันนะฮะ ยังไม่มีไอ้กันนี่ต้องบอกว่ามันไม่ได้หาข้อมูลนะฮะ มันเน้นโทรสายตรงอย่างเดียว เทียศูนย์ เทียศูนย์กูหลุดแล้ว
เทียศูนย์ไปหาข่าวแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมคุยเรื่องเนย์มาร์แล้วกันนะฮะก็คือเนย์มาร์เนี่ยปิดดีลไปอัลฮิลาลเรียบร้อยแล้วอย่างแรกเนี่ยจะได้เบอร์สิบสัญญาสองปีนะฮะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบล้านยูโรนะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเนย์มาร์เซ็นสองปีเนี่ยเพราะว่าเขาอยากกลับมาค้าแข้งที่ยุโรปอีกครั้งนะ
อ่า อืม โอเค อ่าเดี๋ยวถ้างั้นกันกลับมาเราจะไปที่ข่าวต่อมาเลยนะครับ
เออ
ก็คือเรื่องของหมูกระทะ <laughs> อันเนี้ยก็คือเรื่องราวของวันนี้เมื่อกี้เห็นเซียนพูดเปรยเรื่องของเนย์มาร์นะครับ
อุ้ย <laughs>
แต่จริงๆคือเราไม่ได้ไม่ได้เตรียมพูด แต่ว่าอ่าเซียนพูดไปเปรยมาแล้วว่าทำไมถึงต้องไปถูกไหม
เงินพี่ก็เนี่ยพี่เขาเซ็นสองปีแล้วก็มีข่าวว่าจบสัญญาสองปีเนี้ยก็คือจะกลับมาเล่นที่ยุโรปเพราะว่าอยากเตรียมตัวไปฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหก
อืม การคิดว่าไงการไปของเนย์มาร์นี่คือยังไงเพื่อน
ดีเพื่อนมันขาลงแล้วเพื่อนเนย์มาร์แต่ก็เขาก็เป็นความหวังของบราซิลเหมือนกันนะ
คือพอไปเล่นทีมชาติเนี่ยเล่นดีแบบเต็มที่อะพี่
น่าจะเป็นเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ความเคมีภายในทีมด้วยหรือเปล่า
ความตั้งใจพี่
เนาะ เนี่ยมีคนบอกว่าเนย์มาร์ให้สัมภาษณ์ว่าไปซาอุเพราะอยากเลี้ยงสิงโตกันที่มึงโทรคุยกับเนย์มาร์เขาว่าไงวะเพื่อน
ซีเอ็ก
มันกำลังน่าจะติดต่อซื้อสิงโตอยู่นี่แหละ
ถ้าด้วยฟอร์มอย่างเดียวเนี่ย
<laughs>
ถ้าไม่นับสภาพจิตใจเขาที่จะวุ่นวายไปหน่อย ด้วยอายุด้วยยังอยู่ในระดับท็อปอยู่ เมื่อเทียบกับโรนัลโด้ที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าฤดูกาลสุดท้ายกับแมนยูเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วยิ่งไปอย่างเงี้ยเขาน่าจะเล่นง่ายด้วยพี่
เนย์มาร์ไม่ไหวใช่ไหมพี่ก็เริ่มไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับกันกับเซียนคุยกันก่อนสองคนแล้วกันนะเดี๋ยวมา
อืม คาเว่โซเฮโคนะฮะ เหมือนจะของ Sky Sport บอกว่ารายงานว่า เอ่อ เนย์มาร์จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรต่อปี ขนาดนี้เลยเหรอ
เนย์มาร์บอกไปผมรวยผมรวย <laughs> รวยเฮ้ยไหนๆก็คนไม่อยู่แล้วคุยเรื่องแมนยูหน่อยไปเนี่ยจะเตะคืนนี้
<laughs> แมนยูก็เจอกับ Wolves ใช่ไหมพี่ ดูตัวเจ็บกันดีกว่า ตอน ตอนแมนยูก็คือ ฮอยลุนเนี่ยลงไม่ได้แน่นอน คอบบี้ไมนูที่เจ็บไปช่วง pre-season ก็ลงไม่ได้แน่นอน ส่วนพวกที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวสำรองอย่างมักซิยาลที่ก็เจ็บตลอดเวลาอยู่แล้ว
แบ็คขวาใครก่อน
คือเขาต่อสัญญาดาโลไง เซนเตอร์ก็น่าจะวารานกับมาร์ติเนสนะฮะ ไม่น่ามีพลิกอะไร แล้วก็ลุคชอแบ็กซ้ายเนาะ
อารันทางซ้ายเซียนเอาใครปีกซ้าย
ผมว่ากานาโช แล้วคู่กลางก็เป็นคาเซกับเมาท์ฮอยลุนกลับมากานาโชต้องกลับไปสำรองอยู่นะพี่
อืมกูควรจะให้กานาโชตัวจริง อ่าแล้ว อ่าใช่ใช่ว่าด้านขวาต้องทางซ้ายอยู่แล้ว
ฮอยลุนกลับมาผมก็กลับมาพอดีอ่ะเดี๋ยวขอเฉิดฉายหน่อยคำถามนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับบอลแต่ขอเฉิดฉายหน่อยเมื่อเมื่อไหร่แดมจะได้ย้ายครับอาจจะต้องรอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยครับเพราะว่าเห็นว่าตอนนี้คือทางทีมไม่ยอมปล่อยแดมเองก็มีเป้าหมายว่าอยากจะไปที่ไมอามี่ฮีทอย่างเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดปัญหาอะไรเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของเดมี่ลิลาร์ดเนี่ยมันก็อาจจะคล้ายๆกับของแอนโทนีเดวิดสมัยก่อนตอนที่อยู่กับนิวออร์ลีนพิลิแกนนะครับที่แบบว่ามึงไม่ให้กูย้ายกูก็ไม่ยอมลงเล่นผมแนะนำลิเวอร์พูลซื้อลูกากูมาเล่นกลางรับครับสกัดลูกดีสกัดยังไงวะสกัดลูกทีมตัวเองวะเนี่ยซื้อกฤษดากาแมนไปเล่นแต่แรกก็ดีแล้ว
<laughs> นักเตะไทยนะถ้าผมจะ
นักเตะไทยนักเตะไทย
อ๋อโอเคก็วันนี้เราไลฟ์มาชั่วโมงครึ่งเลยนะแล้วก็ยอดคนดูถือว่าดีทีเดียวตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็เคยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยยอดดูของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมกันมาพวกเราพยายามแก้ไขเรื่อยๆเนาะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากอีกนิดหน่อยไหมฮะทั้งสองคนฮะ
ก็ฝากมาดูกันเยอะๆครับ อีกสักเดือนสองเดือนก็อยากให้ยอดคนดูดูสดสักหมื่นหนึ่งกำลังดี
อืม
เฮ้ยมันไม่น้อยไปเหรอวะมันไม่น้อยไปเหรอวะเพื่อน
ขอบสนาม
<laughs>
โอเคครับก็แสดงว่าวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ